ไปร้านพี่บอยมา
อ่า
ใช่ What happened ที่
SPM
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่ามันมายังไงแต่ว่าแค่ตื่นเช้ามาแล้วก็แบบเอากระเป๋าไปทำงานต่อแล้วแบบว่า ใช่แหละ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกพี่บอยว่าเดี๋ยวหนูเอาไปคืน
แสดงว่าตอน
จำได้ไหมคือไม่รู้ตัวเลย
มาอยู่ในกระเป๋าไม่รู้ตัวเลย
เอาจริงนะหนูบอกพี่บอยตรงนี้ว่าหนูขอโทษเดี๋ยวหนูเอาไปคืน <laughs> พี่อะ
ยังไม่ขึ้นอีกเหรอ
ยังพี่ยังอย่าคิดตังค์หนูก็พอ
เราคิดว่าเราเผลอหยิบมาเองหรือว่ามีใครแบบเอามาวางแล้วก็แบบแกล้ง
อ๋อมีคนแกล้งไหมอาจจะเป็นไปได้
อ่า อ่า
อาจจะเป็นไปได้
เดี๋ยวนะเราจำไม่ได้เลยเหรอ
เออนี่
ภาพตัดตั้งแต่ตอนไหน
ภาพมันตัดไปเลย
ไม่รู้อ่ะหนูไม่ค่อยรู้มันเป็นแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นอะไรอย่างเงี้ย
หรือมันเป็นแก้วเรานั่นแหละแล้วเราก็ อ๋อ ภาพตัดตอนไหนเอาดีกว่าวันนั้นอะภาพตัดตอนไหน
หนูจำไม่ได้อ่ะหนูจำไม่ได้
อะไรที่จำได้ รู้ตัวไหมครับกลับบ้านยังไง
มีผู้ช่วยมีผู้ช่วยมี
อ่า
อยากจริงไหม
ปลอด
มีผู้ช่วย
แสดงว่ามีคนมาส่งนั่นแหละปลอดภัย
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆเราสุด
ทุกครั้งไหมทุกปาร์ตี้ไหม
ทุกครั้งไหมเออ
ก็ไม่ทุกอันนะ
อืม
เออเฮ้ยพี่ดูไม่มั่นใจในตัวหนูขนาดนั้นคือหนูไม่ค่อยมีเวลาขนาดนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ค่อยเวลาเที่ยวแล้วก็เหมือนแบบว่าทุกครั้งที่ ไปปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็จะเหมือนตัดสินใจแล้วว่าคนกลุ่มเนี้ยสำคัญจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องทำให้
อ่า
ดีที่สุดอะไรเงี้ย
เราก็เลยทำให้ดีที่สุดด้วยการเอาแก้วกลับบ้านเลยถูกไหม
ทำให้ดี ค่ะ
เพราะว่าแพทมีนิยาม
ใช่
เพราะเห็นว่าแพทมีนิยามว่า ถ้าไอ้นี่เราต้องแบบ ให้สุด
เพราะว่าเรา
ไม่
ชีวิตเรามันมีแค่วันเดียวเราต้องใช้สูตรวันนั้นเราต้องไม่เสีย
จริงๆจริงๆจริงๆหนูก็คิดว่าแบบ เออชีวิตก็ อยากทำอะไรทำอ่ะอยากใช้อะไรใช้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า อันนี้เราเป็นคนมี concept ชัดเจน
ใช่
ในการใช้ชีวิต
หนูเขินเหมือนกันที่จะพูดอ่ะ <laughs> จริงๆแล้ว
คนแซวเยอะไหมคะช็อตนั้น
ก็แซวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพี่อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะหนูจำเหตุการณ์ไม่ได้หนูขอเรียงก่อน <laughs> คือหนูอะเดี๋ยวก็โพสต์ว่าแบบเออขอโทษที่เอาคืนมาหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บนับเลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพี่คาเมลน้องพี่บอยเขาเออเม้นต์มาว่าแบบ
เอาแก้ว
เดี๋ยวจะ เก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าเฮ้ยเดี๋ยวหนูเอาไปคืนเดี๋ยวหนูเอาไปคืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางร้านหนูก็ไม่คืนบางร้านหนูก็แบบเนียนๆไปเลย
แล้วตอนที่เรา
นอกจากแก้วเนี่ยเคยติดอะไรกลับบ้านที่แบบหนักกว่าแก้วไหม
กลัว
อย่าง
กลัว
อ๋อ
อื่นอะไรแบบเนี้ย
เออ
เคยมีติดไม้ติดมือ
มีกลวยใช่ไหม
น่าจะกลวยจราจรอะไรอย่างเงี้ยมั้งสักอย่างหนึ่งแต่คือหนูอ่ะจะมีแบบ
ใช่ใช่
อัลบั้มเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูเปิดให้ดู
เดี๋ยวนะ
อย่าเปิดดีกว่า
แพทมันถึงขั้นมีอัลบั้มเก็บไว้แปลว่ามันต้องหลายรูปนะต้องเยอะนะ
เดี๋ยวก่อนอะไรคือการเอากลวยจราจรกลับ
เก็บไว้ดูไว้เป็นความทรงจำว่าแบบว่าเคยทำอะไรไม่ดีเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่อะคือ
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆจริงๆคือป๊าป๊ามาม่าหนูแบบสอนหนูมาดีมากนะแต่ว่าคือส่วนเรื่องที่ไม่ดีอะไรเงี้ยมันเป็นความสามารถพิเศษของหนูเอง
อ๋อ
ฉะนั้นอย่าไปว่าเขา
เออ
แสดงว่ามีคน นี่เหรอคะเรื่องคอมเมนต์พวกนี้เราถึงได้
มีดราม่า
ต้องรีบแบบว่าออกตัวให้คุณพ่อคุณแม่ว่าอย่าไปว่าเลย
อะไรนะ ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าแบบปล่อยฟรีแต่ว่าป๊าป๊ามาม่าหนูก็เฉยๆนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าอยากทำอะไรทำขอให้กลับบ้านก็พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจค่ะ
แล้วก็เชื่อใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ
คือป๊าป๊ามาม่าเขาจะเป็น
มากกว่านี้
feel แบบว่ามั่นใจว่าหนูกลับบ้านเพราะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ หนูเป็นคนติดเตียงมากอ่ะหนูแบบว่าไม่ว่าจะอยู่ไหนคือจิตใต้สำนึกลึกๆของหนูก็คือต้องกลับบ้านต้องได้กลิ่นหมอนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่กลับบ้านหนูว่าสภาพไหนว่ากัน
ส่วนใหญ่จะสภาพไหน
แต่สิ่งที่เราเอามาเราก็ไม่ได้แบบเดือดร้อนใครหรือสิ่งที่เราทำมันก็ไม่ได้แบบไป มีผลกระทบกับใครใช่ไหม
ยังไงนะคะ
หมายถึงว่าไอ้สิ่ง
ที่เราติดไม้ติดมือกลับมาในแต่ละ
ติดมาหรือว่า
หรือสิ่งที่เราแบบอาจจะไปรั่วที่ไหนมาอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้กระทบใครใช่ไหม
อ๋อ หนูว่าไม่นะหนูอาจจะไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพร้อมที่จะขอโทษ
แต่ขออีกวันหนึ่งใช่ไหมขอตั้งสติก่อน
<laughs> พร้อมที่จะแก้ไข
ส่วนใหญ่สติก็คือจะมาอีกวันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ค่ะค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
แต่เราก็ได้ชนแก้วกับตำนานใดๆที่เราอยากชนแล้วนะพี่ป๊อก
อ๋อ
เอมมี่พี่เอมมี่
จริงๆหนูเอาจริงๆนะหลังจากปีเนี้ย เพื่อนอย่าเพิ่งแต่งงานนะหนูแบบ เหนื่อยกับงานแต่งเพื่อนมากอย่าเพิ่งแต่งงานกัน
อ่า
จริงๆอาจจะขอพักก่อน
ไปทำวีรกรรมมางานแต่งล่าสุด
เราก็เต็มที่กับเขาแล้วแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว
ขอย้อนไปช็อตเอาอะไรนะกรวยจราจรกลับบ้านอันนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไอ้ รวย
งานแต่งเพื่อนค่ะ
up level ขึ้นแบบกรวยเลยนะ
งานแต่งเพื่อนหนูอะไรเงี้ยเพื่อนสนิทสนิทมากๆเลยอย่างเงี้ย
แล้วกรวยอยู่ในงานเหรอคะ
หนูจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนแต่หนูรู้แค่ว่าแบบ
มันอยู่ลานจอดรถแล้วเธอก็เล่นแล้วเธอก็เข้า
แต่เพื่อนเล่าให้ฟังว่าแบบว่าเหมือนนอนแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันก็เกิดขึ้นตอนที่ตื่นมาว่ามันอยู่
แล้วหนูก็คว้ากลับบ้าน
หนูเอาไปคืนหนูเอาไปคืนเพราะว่ามันเขียนอยู่ว่าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย หนูว่าเอาไปคืนอะไรอย่างเงี้ยงานแต่งเพื่อนสนิทเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกผิดมากก็ไม่ทำอีกแล้วจะพยายามบอกตัวเองว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก
แล้ว
ไม่โดนแซวว่าลักทรัพย์ลักอะไรใช่ไหม
หนูกลัวหนูจริงๆหนูกลัววันหนึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นมาก
ทำลายทรัพย์สินของแบบ ทำลายทรัพย์สินของ
หนูไม่ได้ทำลาย
ราชการอะไรแบบเนี้ย
หนูไม่เคยทำลายหนูไม่เคยทำลายใครแต่ว่าแบบ ก็ หลังก็คือบอกเพื่อนทุกคนเหมือนกันว่า ช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบช่วยจัดแจงถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
กลายว่าเราเป็นคนสร้างตำนาน ในหลายๆเรื่องราวภูมิใจดีไหมภูมิใจไหม
ไม่นะ
ไม่นะ
ก็ไม่จริงๆหนูไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าคือส่วนมากหนูไม่เคยโพสอะไรเองเลยหนูจะไม่แบบไม่เคยโพสอะไรเองเลยหรือว่าแบบหลายๆคอนเทนต์ที่เห็นในโซเชียลอะไรเงี้ยหนูไม่ได้เป็นคนโพสเอง <laughs> ก็คือพยายามจะไม่ให้เกิดขึ้นหรือบางทีตื่นมาอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ค่อยอยากดูอะไรเลยอ่ะ มันจะแบบว่ามันเขินนะพี่มันเขินมันเขินมันเขิน
คนแซวแซวเยอะไหมแพท
หลังๆมาคนแซวเยอะมากเพราะว่าเหมือนแบบเพื่อนชอบเอาไปโพสอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูก็แบบเขินอ่ะ
เองไม่มีใครมาคอมเมนต์วิจารณ์อะไรแรงๆใช่ไหมคะ
หนูไม่ค่อยอ่านด้วย
อ๋อ
หนูไม่ค่อยอ่านอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าหนูเฉยๆกับ กับคอมเมนต์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยอ่านมากกว่า
ซึ่งแฟนเรารับได้ตรงนี้
แฟนหนูรับได้ หนูคิดว่าเขาภูมิใจ
อ๋อ
เขาเลย
ภูมิใจเดี๋ยวก่อน
มี
เดี๋ยวก่อนเขาภูมิใจกับตำนานแบบนี้
หนูคิดว่าเขาภูมิใจ
เหรอ
ถามเขาแล้ว
แสดงว่าเขาก็มีคอมเมนต์อะไรกับพฤติกรรมอะไรกับเราแบบนี้
เออไม่ได้คอมเมนต์อะไรมากแต่ว่าเขาขอให้ make sure ว่าเรากลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่
อันนี้เขาชมกับตัวเราเอง
อะไรนะคะ
ต่อหน้าหรือยังที่บอกว่าน่าจะภูมิใจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไม ภูมิใจ
หนูคิดเอง
อันนี้หรือว่าคิดเอง
หนูคิดเอง
เสียงในหัวเราเสียงในหัว
คิดเองว่า
เสียงในหัวแบบ
หนูคิดเองหนูคิดเองหนูว่าแบบ
อ๋อ
แววตานั้นต้องภูมิใจในตัวเราแน่ๆ
หรือว่าต้องกลับไปถามให้แบบชัดๆไปเลยว่าเธอภูมิใจกับในตัวฉันไหม
บางทีสิ่งที่เราคิดเองอาจจะดีที่สุดค่ะ
เอาไปเลยโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ